คนบอกไม่รุนแรงแต่ตายทุกวัน ขอกำลังใจด้วยนะครับทุกท่านครับ เราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ นะครับ มีทั้งอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เป็นศพที่ห้าสิบ แปดนะครับที่ทำการฌาปนกิจที่ บริเวณ อ่าที่วัดมีชัยทุ่งนะครับ มีสวิตช์อยู่ เนี่ยครับ วาระสุดท้ายของคน คนบอกไม่รุนแรงแต่ตายทุกวัน ขอกำลังใจด้วยนะครับทุกท่านครับ เราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ นะครับ มีทั้งอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เป็นศพที่ห้าสิบ แปดนะครับที่ทำการฌาปนกิจที่ บริเวณ อ่าที่วัดมีชัยทุ่งนะครับ มีสวิตช์อยู่ เนี่ยครับ วาระสุดท้ายของคน
สู่สวรรค์ นี่ไปสวรรค์แล้ว